สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปนี้เราก็จะมาเข้าระบบแล้วก็เข้าเล่นกันนะครับ เราจะเข้าผ่านทางลัดที่เราสร้างไว้นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ล็อกอินนะครับ ใส่ username ของเรา ใส่รหัสผ่านของเรา ถ้าใครไม่รู้ว่า username กับรหัสผ่านเอามาจากไหนก็ไปขอที่แอดมินนะครับ แอดมินจะเป็นคนส่งให้เราเอง กดล็อกอินเข้าไป ประมาณหน้านี้มันก็จะมีทั้งกีฬา ไลฟ์คาสิโน ไลฟ์คาสิโนก็ได้แก่บาคาร่านะครับ กดเข้าไปดูซิ มันก็จะมีหลายค่ายเลยนะครับ เซ็กซี่ SA ครบ แล้วก็ออกมาดู มันก็จะมีเกมสล็อต เกมไพ่ ไปที่เกมสล็อต นี่ก็จะมีหลายค่ายเลย แล้วก็กด เราลองเข้าไปที่ค่าย PG ดู เราสามารถเล่นได้เลย สำหรับใครที่หาว่าแคนดี้มันอยู่ตรงไหน นี่ครับ เลื่อนดู เลื่อนไป นี่ตรงนี้ อันนี้ก็คือแคนดี้นะฮะ เราจะลองมากดดู กดเข้าไป เริ่มต้น ตัวนี้ก็คือลดเบ็ดนะครับ ต่ำสุด 1 บาท สูงสุดก็น่าจะ โอ้ เป็นสูงสุด 1,000 นะฮะ <laughs> ทีนี้ผมจะลองดู 10 บาทเนาะ เบ็ดละ 10 บาท แค่นี้ครับ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ยาก ถ้ามันแตกเราก็จะได้ตังค์ จะหมุนเรื่อยๆ ถ้ามันก็ต้องแตกแบบนี้ โอเค เราไปดูเกมอื่นกันดูนะครับ มีหลายเกมเลยให้เลือกเล่น เรามาดูเกมไพ่กันดูนะครับ ว่าเกมไพ่มันมีอะไรบ้าง กดเข้าไป มันก็จะมีทั้งตู้ม้า บิงโก ตู้ผลไม้ ป๊อกเด้ง ไฮโล ครบนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมไหนก็สามารถเลือกดูว่าตัวเองชอบเล่นเกมไหนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ